อ่าสวัสดีครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมอีกแล้วทอม touronthai ดอท คอม นะครับวันนี้ผมพามาบุกตลาดหนองมน แหล่งช็อปของฝากที่ดังที่สุดนะครับไม่มีใครที่จะไม่รู้จักตลาดหนองมนแต่การที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเราจะรู้ได้ไงล่ะครับว่าร้านไหนมันอร่อย วันนี้ผมมีร้านแนะนำอยู่ร้านหนึ่งครับ
อย่าไปว่าอย่าไปว่าร้านอื่นเลย
ผมเชื่อว่าทุกคนถ้ามาซื้อข้าวหลามร้านนี้ครับจะไม่ผิดหวัง ดูข้างหลังครับ นี่ป้ายร้านนะครับ ข้าวหลามทูลเกล้าถวายนะครับเคยถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาแล้ว การันตีด้วย นี่ ช่องสามและอีกหลายๆรายการนะครับเอาแล้วเราไปดูกันว่ามันดีกว่าร้านอื่นยังไง สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือข้าวหลามค่ะ
อ้าวทำไมเราเรียกข้าวหลามทูลเกล้าล่ะครับ
ข้าวหลามเผาฟืนค่ะ อ้าวก็ข้าวหลามทูลเกล้าถวายพระเทพไงคะก็เลยเรียกข้าวหลามทูลเกล้าค่ะ
ใช่ว่าเราเคยถวายมาแล้วเราเรามี
ใช่แล้วค่ะพี่สาวเป็นอาจารย์ค่ะ
เรามีดีกว่าร้านอื่นยังไงอ้าวบอกว่า
อ๋ออย่าไปพูดถึงร้านอื่นเลยค่ะคือของเรามีเดียวคือของเราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูล้วนๆค่ะ
ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเท่านั้น
แล้วล่ะ ใช่เคี่ยวงูล้วนๆเวลาค้างคืนแล้วมันไม่แข็งค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
แล้วเวลาเราเรามาเลือกที่หนองมนน่ะเรารู้ได้ไงว่าไหนใหม่ไหนเก่า
อ๋อ ดูไม่ได้อะค่ะข้าวหลามใหม่เนี้ยข้าวหลามใหม่อ่ะมันต้องหน้ากะทิมันต้องเยิ้มๆกะทิมันต้องใสวิ้งอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอออย่างนี้นี่เขา
หน้าจะต้องเยิ้มๆสวยๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่อย่างนั้นเนี่ย
ถ้าข้าวหลามเก่าหน้าจะแห้งแล้วดำอุ่นแล้วอุ่นอีกอะค่ะ
อุ่นแล้วอุ่นอีก
มันก็จะดำไปเรื่อยๆค่ะจะแห้ง
เราขายยังไงเราขายยังไง
ถ้าอย่างนี้เป็นข้าวหลามช็อตเผาฟืน
อ่า
หน้าเยอะข้าวเหนียวน้อยแต่ทีนี้ไส้เยอะด้วยอันนี้จะคู่ละร้อย
อ่า คู่ละร้อย
สองอันร้อย
อืม
แล้วก็จะอันนู้นสามอันร้อยอันใหญ่นู้นอันนู้นสามอันร้อย
ไหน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 เราไปดูสามพันร้อยดิ
ถ้าอย่างนี้สามไม้ร้อยค่ะ
อย่างนี้นะสามพันร้อย
ค่ะ ถ้าอย่างนี้สี่อันร้อยค่ะ
โอ้โหมีหลายราคาให้เลือก
มีแค่สามราคาเท่านั้นค่ะ
เอาเหรอแล้วจอกเล็กๆนี่เราตั้งไว้ยังไงเนี่ย
อันนี้มันเป็นข้าวหลามช็อตแบบสั้นค่ะไม่ได้เผา
เป็นช็อต ไม่ฮะ
ไม่ไม่ได้เผาใช้ใช้อบเอามันสั้นมันเผาไม่ได้
อ๋อมันตั้งเตาไม่ได้
เป็นไฮเทค ค่ะมันตั้งเตาไม่ได้เขาเรียกว่าข้าวหลามขายไอเดีย
เออมันเป็นข้าวหลามอบนะนะอืมจ้าจ้าจ้า
ไอเดียไอเดีย ขายไอเดียไอเดีย ตั้งเตาไม่ได้ค่ะพี่
เอานะครับนอกจากร้านนี้เขามีข้าวหลามแล้วเนี่ยนะ
ได้ไม่ ถวายพระเทพนะนี่เลย
อย่างอื่นก็มีนี่นี่นี่ มาเลือกมาช็อปมาชิมดู
ได้ค่ะได้
ตั้งอยู่ในตลาดหนองมนต้องหาร้านนี้ให้เจอนะครับเขาอยู่ติดถนน ตรงข้ามร้านเนี่ยดูสังเกตเนี่ยมีโมบิล อิมเมจเอ็กเพรสนะครับนี่มีห้างทองนี่เป็นจุดสังเกตครับ ชื่อร้านแม่สุดาข้าวหลามไส้นั่นน่ะมะพร้าวอ่อนตัวเปลือกเลือกเอา นะครับของอื่นก็มีของฝาก
ข้าวหลามมีค่ะส่วนส่วนใหญ่ก็จะมีเผาแต่น้อย
เอาโอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ครับ
ข้าวหลามเก่าแล้วพี่ข้าวหลาม
มาหนองมนทีหลังจะได้รู้ว่าเออร้านไหนมันมีอะไรดีเนาะ
ที่หลามวันที่แห้งมีแล้วไม่ขึ้นราพี่บางทีก็โปรเป็นยางยืดไปเลยก็มี
อืม ร้านประกวดได้ที่หนึ่งก็มีครับอ่าเลือกดูเอาเลือกดูเอาชิมก่อนซื้อ
เจ๊รับตัง
ชัวร์ที่สุด